เออ
นี่ไง
อันนี้ อันนี้
นี่ไง
นี่
โอ้ย มันบ่มีไอ้นี่
ฮะ
กี่ขวบ
3 ขวบ สาม
สาม เอาใหม่
อ่ะ จุด เออ อยากจุดหลาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เป่า
อ้าว โอ้
ว้าว เฮ้ย
อ้าว ตัดเค้ก ตัดเค้ก วันเกิดข้าวหอมนะคะ
วันเกิดใคร
ขนม
ไปกินด้วยได้ไหม
ได้
เออ
ตัด
ตัด ตัด
โอ้
โอ้
เฮ้ย
โอ้
พอแล้ว สองก้อน
วันเกิดข้าวหอมนะคะ วันนี้
ช้อนตัก
อร่อยไหม
ได้เลย
ข้าวหอมครบ 3 ขวบแล้วค่ะ
อือหือ แซ่บปะ
มันอยากกินเม็ดตัวสีแดงๆ
ๆ แซ่บปะ
นี่เม็ดอะไรเนี่ย ไหนมันอยู่ไหน
นี่ไง
กินเป็นช็อกโกแลตเหรอ
อืม
ลิปสติกมันท่านเบิ่ง
อ้าว
ก็คือ ใช้ช้อนสิ ใช้ช้อน ใช้ช้อนตัก ใส่ซ้อน